ปลาไหลโลจักบาทครับ
ไหนปลาไหลบ่
อืม
300จ้า
อันนี้ถุงจักบาทนี่
โอ้ยมัน60 บาทมันสิพอได้นอนอย่างมาหอดสาม
ผลไม้ป่า
แม่น60 บาทจ้า
หมากเมาหมากพริกป่น ตัวอ่อนก็มี หมากบก หมากหอยเล็บหมาตัวนี้ หอยเล็บหมา โอ้ยผักแว่นงามขนาดเลยว่ะ
ขายแม่50ก็ขายลูกว่า หรือ60 40 บาทจ้ะ50 บาทกับมาเพิ่มกันนะ ขายบ่50 บาท ดูก่อนไหม ไปท้องหน้า
มีมาเมาบ้านเนาะมาเมาป่า เมาน้อยมาเมาป่าตัวนี้ มาเมาบ้านเฮา
ปลาแดกมองหยัง
ถุงยาบาทแล้วนี่
ถุงเศร้า
เออเข้าท่าแล้วเดี๋ยวกลับมาเบิ่งอยู่ ปิ้งปลาขาวบ่ทันสุก บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เย้ครับพี่ ไหนปลาไหนปลาซิวเนี่ย ได้20 บาทปลาซิวไงเอาแม่เอาถุงตาเขา
ปลาซิวคือเป็นแนวนี้
ปลาซิวไง อะ ปลาซิวตัวไงตาเขา
โอ้
โอ้ นะ เออคนที่แถมให้เอามาเอามาบ้างดีๆก็ได้บ้างดีๆบ้างดีๆ เอาเลยใจให้ได้
พี่พวนขายไหนครับพี่พวน ขีดละ10 บาท ยามนี้พี่พวนออกเนาะ
หนูก็มีบาดนี้
สาวบาทจ้า
มีคนออกหลายขนาดเลย
ต้มใส่กี่ร้าย เจ๊เจ๊พี่เจ๊
โอ้ย
270จ้ะ
270ปลาไหลสวยๆ บรรยากาศพี่น้อง งามแล้วเนื้อคืองามแท้ โอ้ย
โลทำเก่าเหรอค่ะ ไส้กรอกค่ะอันนี้ไส้กรอก
เนื้องามขนาดเลย
เอาสองฟองเลยล่ะมันตั้งหลาย หลายคูณ ไปหาจะได้10 บาทฟองหนึ่ง
แถมแถมแถม
ยายเอ้ยยายยายเอ็ดเด้อ20 บาท
รอว่า
อันนี้หน่อไม้สำหรับซุป
หน่อไม้เผาสดๆเลยจ้ะ
จีปม
โอ้แม่มันอยู่บ่
โอ้มันบ่ใครมันในยามนี่มันต้องเกี่ยวข้าวพุ่น
มันนี่บ่มันดอกเนาะตา
แม่น มันต้องยามเกี่ยวข้าวยามนี้ยัง บ่ปานใด ปลาไหลออกแล้วเด้อ ปลาไหลออกคุแล้ว
ไข่เป็ดใบใหญ่เลยจ้าไข่เป็ดไหมจ้าผัก10 บาท10 บาทจ้า ไข่เป็ดใบใหญ่จ้าผัก10 บาท10 บาท เอาอะไรดีจ้าช่วยซื้อหน่อยจ้า
แม่ค่ะ กินละ8 บาทจ้าบักเขือ
เขืองามขนาดเลย
บาทจ้า
เขือไปตัดซุป ขีดละ8 บาท
ไข่เป็ดไหมจ้าไข่เป็ดใบใหญ่จ้า
อันนี้เห็ดจะได้
โอ้เห็ดอีหยังคือเป็นแนวนี้
เห็ดเข็มจ้า
เห็ดเข็มใหญ่บ่
แม่น
โอ้
แกงแซ่บตัวพวกนี้อ่อนจ้ะ
มักเมามักเมา
เป็นปี ออกช่วงปลายปีที่ไปใส่ต้นปี ถ้าซุ้มเนี่ยอยู่ในหูอยู่ ซุ้มเนี่ยออกหนานี่
อ๊าดปลาอิหยังวะปลานางน้อยบ่นี่
ไอ้สังเกตเบิ่งเด้อหนาที่มันมีปีกจะค่อย
งามแต่ว่า
มีตั้งแต่นางฟ้าที่มันเป็น พัดปีกนะลอกคราบอ่ะนั่นเขาเดินนางฟ้านี่ตัวนางคืออยู่ในใต้ดิน ซุ้มที่ตัวแกมันลงไปไข่ไว้แล้วมันก็จะเป็นตัวนี้ หอนยามมันก็ขึ้นมานี่ ถามเลยจ้า แซ่บไอ้ซิมเบิ้งซิมได้เลยกินอย่างนี้กิน
ใส่ของนาลูกมันตัวไหนอยากเอา
เอา มันคือดักแด้เลยตัวเดียวกับดักแด้
ใกล้ถูกแน่ใกล้ถูก จ้าตัวใหญ่ค่ะ
ค่ะ100กับ50
ขาย200เนาะจากคนใหญ่จาก 250จ้ามาตัวไหน
เป็นโตเลยติ
เรียนมือสามมือค่ะบ่ เป็นโตขายก็ซื้อขายเป็นโตเลยลูก มาตัวไหนอยากเอาเลย สดใหม่ทุกวัน ค่ะ
ปลาขาวน้อย
ปลาอันนี้ก็มี ปลาไอ
ปลาขาวน้อยตัวนี้
เออปลาขาวหน่อย
ปลาขาวมูนหมูปลาขาวซี่
ปลาขาวหมูเพื่อนนี่แหละ
ปลายังดำๆอยู่
ปลาเข็ง
ปลาตรงบ่
ปลานี้ลงนี้ลงสูงปลาคอ ไปดันนั่นนี่ไปย่างหน่อยนะ ปลานี่ดีก่อน
หอยปังหอยปัง หอยปังโลเท่าไหร่เนาะเนาะ หอยปังโลละ 80
วันนี้ 3 หลอด 100เลยค่ะ วันนี้โปรโมชั่นดีอยู่ค่ะ ราคาดีมากๆค่ะลูกค้า วันนี้3 หลอด 100เลย จากปกติ 99 บาทได้ 2 หลอดนะคะ
ทำไมต้มได้แบบนี้เนาะได้ดู
เบิ่งว่า
อันนี้หมากหยังหมากแซวบ่
มันตัดตูดออกแล้วก็กินต้มแกง
กี่ร้อยแม่ กิโล อันนี้500กิโล50 โอเค
ไปรวยครับเบอร์นี้รวยเด้อเบอร์นี้รวยเด้อ
นี่สองใบ
26ตัวลูกนี่26พอดีนี่เหลือนี่
จะไปไร
ขึ้นหาไป
เอาบนรถอีนะ
ขนาดสุดท้ายมันยังเหลือมาให้เนาะเจ้าสิหือแค่นี่ ขนาดเหลือสุดท้ายยังเหลือเจ้า26กับ35งามแดง โอ้ขนาด เหลือตรงๆ650เอาเจ้าขึ้นจับเลย650ครับเอา700ดอกมา โอ้ คือผ่านเนาะใส่ตรงไปนี่
อ่านตัวไม่หลายใบ เลี้ยงหอยซอก เลี้ยงหอยซอก30 ล้านก็ไม่ได้ใช้เงินเลย
เดี๋ยวครับถามหน่อยด้วยครับ
อันนี้ ตัวยังล่ะเนี่ย
กระแตตัวละ100พี่
โอ้กระแต
ตะเกียบ80ไอ้ข้างหน้าสุก ข้างหลังนี่มือแรง สุก
เบ็ดข้าปากอยู่
มือนี่
มันจังหวัด
9 บาทพี่ประคาม รับประกันเปรี้ยว ตามเกษตรต้มไก่ต้มกบต้มปลา ตายหาขาวจู
แกงซอยจ้า ถุงละ200จ้าแถมผักติ้วให้จ้า แชทค่ะ อันนี้ทำอะไรดี ต้มอย่างเดียว แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ปลาไหลแล้วก็เริงต้ม
นี่โทรไปกับบ่รับสาย
ไปครับรถ
10 โล 10 โลหรือ11 เขาบอกว่า11 10 โลพอดี กิโลเขานอนตาขีดเดียว
อันนี้ม่วง ม่วงหยังนี่ มัดจักบาทเลย
มัดละ40
ม่วงเบา
โล80 บาท
บ่ได้ควายมาขายเต็มท้อง
บรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้องบรรยากาศตลาดลาว ไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ